กลายเป็นดราม่าเดือดประจำวันนี้ไปแล้วนะครับผู้ชมครับสำหรับคลิปที่ผมนำเสนอไปเมื่อช่วงเช้าก็คือคลิปที่น้าแอ๊ดคาราบาวนะครับขึ้นไปบนเวทีแล้วก็มีการพูดจาดุเดือดเกรี้ยวกราดมากนะครับต่อว่าไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่าเป็นใครมึงรู้ไหมกูเป็นใครทำไมถึงห้ามกูมาเล่นที่สุพรรณบ้านเกิดกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่โอ้โหเดือดมากปรากฏว่าจากคลิปดังกล่าวครับวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมน้าแอ๊ดถึงไปของขึ้นบนเวที และน้าแอ๊ดยังบอกว่าตนเองเนี่ยถูกสั่งห้ามขึ้นเล่นคอนเสิร์ตในสุพรรณบุรีเนี่ยซึ่งเป็นบ้านเกิดตัวเองแท้ๆเนี่ยเรื่องนี้มันยังไงเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากบรรยากาศที่มันดุเดือดระหว่างที่น้าแอ๊ดคาราบาวเนี่ยขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตในงานวันเกิดของกำนันพุกนี่นะครับก็บอกในคลิปเนี่ยเป็นงานวันเกิดกำนันพุกประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสองพี่น้องซึ่งมีผู้ว่าสุพรรณบุรีเนี่ยไปร่วมงานด้วยครับคุณแอ๊ดเนี่ยจึงระบายความอัดอั้นไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงแต่มีรายงานว่าตอนนั้นเนี่ยผู้ว่ากลับไปแล้วนะครับที่น้าแอ๊ดพูดเนี่ย สืบเนื่องจากในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับมีการจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์งานใหญ่ที่สุดของจังหวัดและในตอนแรกเนี่ยมันมีคิวของน้าแอ๊ดเนี่ยขึ้นแสดงแต่จู่ๆก็มีการมาแคนเซิลกระทันหันครับทำเอาน้าแอ๊ดเนี่ยเดือดจัดเพราะคิดว่าตนเองเนี่ยถูกสั่งห้ามเล่นในจังหวัดแล้วซึ่งเป็นจังหวัดบ้านเกิดเนี่ยมีการเชื่อมโยงไปว่าหรือจะเป็นเพราะว่าน้าแอ๊ดเนี่ยเคยวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหรือเปล่าทำเอาคนนับพันเนี่ยงงกันทั้งงานเลยครับว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดครับด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีออกมาชี้แจงเรื่องนี้ครับบอกว่ามันอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันและไม่มีเรื่องลับลมคมในอะไรทั้งสิ้นปกติแล้วงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนมกราคมของทุกปีอยู่แล้วแต่ในปี 62564 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางจังหวัดเนี่ยต้องยกเลิกการจัดไปเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ต่อมาในปีนี้ช่วงเดือนมกราคม 2565 ก็ไม่ได้จัดงานอีกเพราะว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันไม่ดีขึ้นจึงต้องเลื่อนไปจัดในช่วงต้นเดือนมีนาคมแทนแต่ในช่วงนั้นเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรียังคงคาบเกี่ยวในการเป็นจังหวัดสีแดงสีส้ม การจัดงานเนี่ยจึงไม่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้ครับมีเพียงการแสดงทางวัฒนธรรมเท่านั้น น้าแอ๊ดคาราบาวจึงถูกยกเลิกการแสดงไปอีก ที่จองตัวไว้หลายครั้ง ผู้ว่ายืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการสั่งห้ามน้าแอ๊ดคาราบาวขึ้นแสดงคอนเสิร์ตแต่อย่างใดแต่เพราะเนื่องด้วยโควิด -19 ส่วนตัวเองก็เป็นแฟนคลับของคาราบาวมาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วอยากจะส่งเสริมศิลปินชาวสุพรรณบุรีอยู่แล้วนี่เป็นการเคลียร์นะครับผู้ว่าบอกว่าไม่เคยสั่งห้ามแต่เนื่องด้วยงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ที่น้าแอ๊ดเคยมาเล่นบ่อยๆเนี่ยมีการไปดีลไว้แล้วแล้วต้องแคนเซิลเนี่ยเพราะโควิด -19 ทางจังหวัดก็เลยต้องปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาล ก็คือมันเป็นจังหวัดสีแดงสีส้มมาจัดงานคอนเสิร์ตไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อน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 จัดได้แค่พอเดินจัดได้เนี่ยก็มีคอนเสิร์ตไม่ได้มีได้แค่งานวัฒนธรรมเล็กๆที่จัดกัน นี่ก็เป็นการชี้แจงดราม่าที่น้าแอ๊ดด่าผู้ว่าสุพรรณบุรีเดือดบนเวทีผู้ว่ามาชี้แจงตามนี้ครับ